เอาละเอานี่วาง
ตื่นเต้นมากเลยโยกิน
อ่ะอ่ะอ่ะ ช้อนไปยุเร็ว
ไม่งั้นสอง
แดดมันร้อนนะนะมันจะผ้าลง
ข้าวมันไก่ มาแกะให้ไหม
อืม
หรือกินนั่นก่อนโอ้เลือกผักชีออกอีกชีวิต
โยกินเลยลูกอันนั้นหอยอะไรหอยนางรมกินได้ป่ะอ้ำ
ได้ได้ได้
อันนี้หอยแมงภู่
ค่อยๆเคี้ยวอร่อย
ฟิน
แหละ
อืม
แวะขายนี่เลยนี่เลยนี่เลยเออเอาไว้ให้คุณแม่เลยคุณแม่เลย
อันนี้หอยแมงภู่ใช่ไหม
เอาคุณลูก
เออที่หนูอันนั้นคือหอยแมงภู่
หนูชอบกินหอยแมงภู่ที่
พี่โยมานั่งทางนี้ไหมครับ
หอยทอด
ร้อนดิจังขาวพ่องเป็นยองใหญ่
นี่หอยแมงภู่
อ้ำเลยลูก กินได้
อร่อย ไข่เจียว
เออเนี่ยหลบไปหลบหลบข้างหลังยุหลบข้างหลังยุ
ไปหลบแดดแล้วทุกคนต้องตามไปดูแล้ว
ฉลาดว่ะ อาทิตย์หน้าไปตัดผมที่ยาว
ทุกคนแอบไปดูกัน
คนนี้กำลังเลือกผักอยู่
อาจจะเคลียร์ให้มันใหญ่ขึ้น
นี่เราตามมาดูกันทุกคนเขาหลบแดดมากินคนเดียว
ขอให้แม่ เหนียว
อะไรเนี่ย
หนูก็กินไข่กับแป้งเป็นลูกหอยกินไม่ได้กันเหนียว
หอยทอดใช่ไหม
ได้อร่อย
หอยอร่อยเขาบอก
เบาๆโรยเบาๆมันเยอะมาก กินไม่ได้แย่
อือหือ
ได้
อร่อยนะ อือหือสุดยอด
ซอส ซอสซอส
เดี๋ยวเก็บช้อนหน่อย
อุตส่าห์ไปรอใช่ไหมต้องกินได้ใช่ไหมไปรอเขาทำใช่ไหมเราต้องกินอร่อย ท่าน้องชาย
อ้า
ทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่ต้องเก็บตังค์
ว
สั่งพิเศษมาในเด็กนี้
<laughs> อร่อยอือหือ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปหาให้หอยตัวเขียวๆอะ เดี๋ยวแม่ไปตลาด ตอนเช้าอะ
อืมแล้ว
พรุ่งนี้เช้าแม่ใหญ่จะไปเอาโอเลี้ยงจะไปก็แม่ใหญ่ไปเล่าหรือว่าดูตาทัดอยู่บ้าน
อืมเออเอาเปล่า
ไป
ถามถามน้องไง
ไปแป๊บเดียวเพราะว่า ฮะ รอดรู
ไปด้วย
ไปด้วยโอเคได้
ไปด้วยไปด้วยก็ได้
ได้
อืม
รอดรูกล่อง
อร่อยอ่ะ น้องโยกินอร่อยอ่ะทุกคน
ลากกล่องไปกล่องมันมีรูไงวะ
ดูท่าการกินของเธอแสบสั่นมากสุดยอด
ยุเอาไปช่วยแม่หน่อยนี่เห็นไหม
ไง อร่อยดูเขาดูทุกคนเขากินอะไรอ่ะดู
ต้องลุกแล้วล่ะลูกต้องลุกแม่
ว้ายเลือดกลับ
ต่อก็ไม่ใหญ่
อือหื
มา
เดี๋ยวมันคว่ำมาลูก
อเอาละอ้ำ
ไม่ขยับนะ
โอ้ยมีตัวอะไรเต้นอยู่กระดึกกระดึก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระดึกกระดึกโอ้ยตกใจหมด่นึกว่าตัวอะไร
นี ตัวคน
อืม
มากินกันเลย
น้ำไหล
ไม่มีใครเขาอยากเห็น
ยังไม่ได้เติม
ตัวนั้นกินหรอกเขาจะกินดูตัวนี้กินนะ ตัวนี้กินอร่อย เนี่ย
แย่
แย่เลย เอาใหม่เอ้า
อยากกินข้าวหอยพอ
ฮะ อยากกินแค่หอยพอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อหอยให้
มันก็อย่างนั้นแหละไอตัวอ้อนกินห้าบาท
งับเลยงับใหญ่แล้วหอยเขาก็ใส่มาเป็นวิญญาณหอยทั้งนั้นเลยลูกหอยทอดอะ งับ งับใหญ่แล้วไปซื้อหอยที่มันไอ้นี่เลยเป็นถุงอะ
มาชุบแป้งทอดทำไม
เออ
ไม่น่าเอ้ยไม่น่าไปแกะหนองออกเลยคันเลยแบบนี้
เอาแล้ว อิ่มแล้วเหรอ ยัง โอเค
ไม่ยายกินมั่งนะโอ้โหกล่องหนักอึกเลยเนี่ย
หนักหนักอะไรรู้เปล่า
หนักมาก
หนักใบตอง ไม่ใหญ่เขาใส่ไอ้นี่วะถั่วงอก
สี่สิบ
<laughs> เขาใส่ถั่วงอกมา
มีอีกน้ำจิ้มอ่ะโอ้โหมันไม่ชุ่มนะ
ฉันกินก็เต็มแรงตีไข่แดงแดงแดง
เขาแยกอุตส่าห์แยกมานะไอ้นู่นนะหกสิบใส่กล่องนอกจากนั้นใส่ถุง
อืม อย่างดี
ยุคว้ามาเลยอะ หกเละเทะ
อืม เปิดปุ๊บหกใส่ขาตัวเองเลย
โรตีก็หมดแล้ว
อืม
น้ำอีกไอติมอีก
โรตีก็ยี่ห้า ไอติมก็สามห้า
อ๋อวันนี้มันเล่นเยอะไม่ค่อยได้กิน
อ๋อ ไอติมสามห้า น้ำยี่ห้ารวมกันเป็นเท่าไหร่แล้ว
ห้าพัน
หกสิบแล้ว อันนี้กล่องละสี่สิบ หนึ่งร้อยพอดีขาดตัว มื้อละร้อย ใครรับเลี้ยงไหมคะทุกคน มื้อละร้อย คูณสอง มื้อละสองร้อย
โอ้โหนั่นยี่สิบบาทหมดก็ไม่รู้
<laughs>
ฮะโยโย่ยี่สิบบาทหมดไหม
เอ๊ะ โยโย่กินไอติมไปแล้วสามห้า แล้วก็กินอะไรอีก
โรตีกับพี่เขา
โรตีกับพี่เขาห้าบาทเอง พี่เขากินยี่สิบ
ไม่
น้องโยกินห้าบาท
เรากินเยอะนะปกติอะ
อ๋อเหรอ มีโรตีธรรมดาด้วยนะ แม่ซื้อมาเผื่อโยนะ
งามงามงาม
สรุปมื้อละสองร้อยครับ
เอาอีกไหมยูยู
ยุกินร้อยแปดสิบโยกินยี่สิบ <laughs> ใช่ไหม
เยอะไหมลูกเอาอีกไหม แซ่บปะดีเผ็ดปะดี
เอา อร่อยอร่อย เผ็ดเป้าลูก
แม่นี่
อืม
ไม่อยากเอาแกงอะไรมา
โอ้ย
วันนี้ต้มหน่อไม้กับอะไรดีนะ
ง่วนเลย วันนี้น้องชายกินเก่งเพราะว่าวันนี้เห็นว่าน้องชายเล่นเยอะ พี่ชายก็เล่นเยอะ ใช่ปะ คุยใหญ่แล้วคุยหาหอย
เดี๋ยวค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเด็ดกะเพรา
เออ
คุยหาหอย
ไม่อยากเออไม่อยาก
กระดาษฉันยังไม่ได้เก็บไอ้นั้นตากให้มดหนีแล้วนะ
ยูอร่อยไหมลูก
ไปเก็บเข้าบ้านให้ซะแล้ว
ไม่อยาก
ยังเก็บให้หมด
วันนี้ยูกินอะไรมั่งล่ะครับ
กินแล้วกินเลย
โอ้โห
ให้แม่บอก
โน่เดี๋ยวให้แม่มาราดต่อ
กินหลายอย่างเลยไง
แม่ลุกมาเอาน้ำมาขวดนะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ปะ
อ๋อ เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน น้องโยเริ่มคุยหาไม่เจอแล้วสรุปว่าน้องโยอิ่มแล้วเพราะว่าหอยหมดนะคะทุกคน สรุปกล่องหนึ่งมีหอยถึงสิบตัวไหมคะโย
เอา
ไม่ถึงโย
ไม่ถึง ว้าว
ไม่บอกแม่โอ้แต่แม่มีนะสองตัว
เอาเอาเออแบ่งให้น้องแล้ว
และ
พี่ชายแบ่งหอย
เผ็ด อันนี้ไม่มีแล้วนะอันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม
เผ็ดยูน้องบอกว่าเผ็ด
อ๋อ
อู้ตายห่าแม่ก็ลาดแล้ว
มันโดน อันนี้มันไม่มีอันนี้มีไม่เอาแล้ว มีเพชรอีก
โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรยูวางให้ไม่ใหญ่ วางให้ไม่ใหญ่เลย น้องมันกินเผ็ดไม่ได้ทุกคน
หอยอยู่ไหน
หอยอยู่ไหนตามหาหอยยังไม่มีแล้วลูก หาหอย
เอ๊ะผมกลัว
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่แม่ก็ลาดจะแล้วเลย
โอเค
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่อยู่
อะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป
นี่หอยก็คนละอย่าง นี่มีตัวนี่
ง่ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อหอยให้เธอนะคะโอเค
เดี๋ยวเช้าแม่ไปซื้อให้ทะเล ตัวใหญ่อยู่
แล้ว
โอเค น้องอิ่มแล้วบ๊ายบายนะคะทุกคน
ไปบอกเขาว่าขอหอยสักห้าตัว
ก็หอย เออเราจะไปติดตามว่าอะไรอะไร
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ subscribe นะครับ
ซื้อได้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเลย
อะไรนะคะ
ซื้อได้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเลย
อ๋อ อันนี้เขาซื้อมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูน้ำมาใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย
น้ำจะท่วมเดี๋ยว